สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านมาที่ไร่หรือว่าที่สวนหรือว่าที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หญ้าที่จะต้องตัดเป็นเหมือนกับนาบ้านเราอะนะคะ แต่ว่าจะเป็นกรณีของการตัดหญ้าให้กับวัวค่ะ เบื้องหลังของดิฉันมาทางนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นสนามเป็นเหมือนกับ หญ้าทุ่งหญ้านะคะ อันนี้เป็นหญ้าที่จะเก็บไว้ให้สำหรับวัวค่ะ ตลอดทั้งปีในช่วงของฤดูร้อนที่เขาทำไว้ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขามีการม้วนเขามีการตัดไว้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวันก่อนค่ะ รอมันแห้งนิดนึง เพื่อที่จะไม่ให้มันชื้น ค่ะ หลังจากนั้นเขาก็มาเก็บขึ้น ซึ่งรถที่เก็บคือรถคันนี้นะคะ เขาจะเป็นการดูดหญ้าขึ้น ดูดหญ้าขึ้น แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะม้วนค่ะ น้ำหนักประมาณ 350 ถ้าเกิดว่ามันพอดี แต่ว่าถ้ามันเปียกชุ่มน้ำเกินไปก็จะไม่ดี เนื่องจากว่าตอนหน้าหนาวมาเนี่ยมันจะกลายเป็นน้ำแข็ง จะยากกับการที่จะให้วัว ดูนะคะ ตรงนี้มันจะปล่อยออกมาแล้ว โดยที่เขาม้วนเรียบร้อยแล้ว น้ำหนักได้แล้วค่ะ น้ำหนักได้แล้วปล่อยมาแล้วค่ะกลิ้งแล้ว โอ้โห อันนี้เป็นหญ้าที่ม้วนเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามมาก มีพลาสติก มัดไว้เรียบร้อย แล้วก็มีการดูดอย่างดีเลยนะคะ เพื่อที่จะให้วัวตลอดหน้า ทุกทั้งปีค่ะ แล้วก็อีกอย่างนึงคือ สามารถที่จะเก็บไว้ได้ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการม้วนโดยที่ใช้พลาสติกคลุมมาค่ะ ที่เป็นก้อนๆ วันนี้เราเป็นลักษณะนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวมาดูอีกรอบนึงนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ บ๊ายบาย